สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย Channel ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับแอดในช่วงแรกค่ะของมื้อวันที่15เดือนมิถุนายนค่ะปีพุทธศักราช2568นะคะพี่น้องค่ะมื้อนี้นะคะแอดพาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะจากปู่ร่มโพธิ์ค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้กับเป็นแนวทางตำลาวนะคะพี่น้องคะเอาแรกนี้นะคะแนวทางของปู่ร่มโพธิ์ค่ะตำลาวนะคะสิได้มาเป็นตัวใดพาพี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะครับนมัสการค่ะ
เจริญพร
ค่ะปู่มื้อนี้ขน้อยมาขอติดตามแนวทางตำลาวนะคะ
จ้า
ค่ะปู่
มีให้อยู่งวดแต่ว่างวดนี้เป็นเลขของตัวเบิ่งเด้อ
อ๋อครับได้ค่ะ
ของชุด
ค่ะ
ก็มีหนึ่งกับมีศูนย์กับหนึ่งได้บ่นี่
อันนี้เป็นตัวเด่นหรือเปล่าครับปู่คะ
ตัวเด่นตัวเด่น
ได้ค่ะค่ะ
จับคู่
ค่ะ
08
08ค่ะ
09
09ค่ะ
70เอ้ย07
70 07ค่ะ
วงไว้
ว่าง07ติคะ
แมน
ค่ะค่ะบัว
วงไว้ตัวนี้สองตัว
บางเดือนมีสายธรรมดาเขาโทรมาเขาก็เลยบ่ได้ยินแม่นหยังกว่าค่ะปู่
ฮะ
บางนึงมีสายธรรมดาเขาเจ้าโทรเข้ามาบัดนี้ไล่ปู่กับเขาหน่อยคุยกันนี่มันเลยบ่ได้ยินปู่ว่าอีหยังกว่าคะบางนึงหั่นคะ
717
17นะคะ
18
18ค่ะ
19
19ค่ะ
วงไว้ก็คือตัวเน้นเด้อเด่นในสองชุด
ค่ะ
สองชุดคือ07กับ17
ค่ะมีแค่นี้แต่ค่ะปู่คะ
แม่นให้ท่านี่ให้ FC เป็ดยามึงเอา
สามตัว
เบิ่งไว้ก่อนก็ได้เพราะว่ามีเลขหลายตัว
อ๋อสามตัวบ่มีติคะปู่คะ
ตามตัวบ่ได้จับไว้
อ๋อค่ะค่ะได้ค่ะปู่คะ
เดี๋ยวให้เบิ่งกันงวดหน้ามาก็สิมีใส่สองตัวกำลังปรับสูตรใหม่อยู่นี่
อ๋อค่ะปู่คะ
มีเลขมันมีเลขสองคู่ก็มีอยู่นู่นหางเดียวก็มีนี่กำลังปรับสูตรอยู่กำลังเฮ็ดไว้แต่ว่ามันเข้างวดนี้บ่ซั่นเด้ซั่นมีถ้ามันเข้าก็สิเอาสูตรใหม่แม่ผสมนะ
ค่ะปู่ ค่ะ
งวดหน้า
อืม
ว่ามันเป็นตัวนี้กันเนี่ย
ค่ะปู่
ตัวนี้ก็มันก็วิ่งมันวิ่งศูนย์เด่นกับตัวบางหันบางก็มีวิ่งศูนย์กับหนึ่งที่ไหนมันชนกันอยู่เนี่ยสองสูตรเนี่ย
ค่ะ
แต่มันเป็นเลขแค่สองชุดหนึ่ง
ค่ะปู่ค่ะ
แต่ว่าให้ลองก่อนให้เบิ่งก่อนถ้ามันเข้างวดนี้แต่ก็สิงวดหน้าจังสิลงสินะ
ได้ค่ะปู่ค่ะ
วันนี้เว้าให้สู่กันฟังให้ FC ฟังก่อน
ค่ะ
ว่าเฮ็ดไว้สองสูตรแล้วสิเข้าสูตรใดจังซี่นะงวดนี้ถ้ามันเข้าจังก็สิเอาตัวมันสูตรลงให้ FC เบิ่งให้แน่
อืม ปู่เฮ็ดไว้สองสูตรบ่ติครับปู่คะ
แน่เฮ็ดสองสูตรสูตรหนึ่งมันหกตัวสูตรหนึ่งมันมีสองชุดจังซี่นะ
อ๋อ
เด่นตัวเดียวเด่นศูนย์ตัวเดียวกันเลย
ค่ะ
เด่นศูนย์ตัวเดียวกันนี่นะ
ค่ะ
งวดหน้ามันมีตามตัวลงตัวหนึ่งเฮ็ดไว้กันแต่ว่าบ่ทันลง
อืม ได้ครับปู่คะ
เป็นเลขสามตัวเป็นเลขสามตัวนี่นะ
เบิ่งสูตรนี้ซะก่อนว่าติครับปู่คะ
แล้วกัน แม่นลังปรับสูตรกำลัง
ค่ะได้ค่ะ
เบิ่ง ก่อน
ได้ค่ะปู่คะ
เอาลงเดี๋ยวก่อนตัวหน้าแต่ว่าสิลงเลข สองชุด
ได้ค่ะ
กับ เลขสามตัวหางหนึ่งสินะ
ค่ะ
แต่มันเดินดี
ค่ะปู่
ทีนะ
ค่ะได้ค่ะ
ขออวยพรให้ FC เด้อทุกผู้ทุกคนเด้อ
ปู่คะเดี๋ยวข้าหน่อย <laughs> ขอทวนแป๊บนึงได้บ่คะ
ทวน <laughs>
ค่ะปูเด่นมื้อนี้ปูเด่น0กับ1นะคะ มื้อนี้
จ้า
ปูจับคู่ให้08 09 07 17 18 19นะคะ
จ้า
ปูเน้นไปที่07กับ17นะคะปูคะ
จ้า
ได้ค่ะปูคะขน้อยยันขน้อยเขียนผิดสันนี่ค่ะปู
แม่นี่กัน
ค่ะ
แบบนี้กันเอ้าอวยพรให้
จ้า
FC เด้อทุกผู้ทุกคน ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าได้มี เลขชุดใหม่เรื่องชุดได้นี่เฮ็ดใหม่เบิดขอให้เบิ่งก่อน
ค่ะ
อย่าฟ้าว ลงทุน
ค่ะ
ขอให้อยู่ดีมีแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าได้มีคุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองเด้อ
ค่ะปู ขอบคุณปูหลายๆนะคะปูคะ กราบนมัสการนะคะปูสาธุค่ะ
จ้า เจริญพร
ค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้ค่ะพี่น้องคะแนวทางจากปู่ร่มโพธิ์นะคะแนวทางต่ำลาวนะคะพี่น้องคะแนวทางต่ำลาวปูแล้วเด่น0กับ1ค่ะเด่น0กับ1ค่ะหลักหน่วยของปูค่ะมี7 8 9นะคะ7 8 9สองตัวนี้เป็นทั้งบนทั้งล่างนะคะพี่น้องคะแนวทางค่ะมี08 09 07ค่ะ08 09 07 17 18 19เน้นๆก็คือ07กับ17นะคะพ่อพี่น้องคะจังไดก็อย่าลืมนะคะพี่น้องแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมเด้อพี่น้องเด้อสำหรับแนวทาง ตำลาวนะคะแนวทางจากปู่ร่มโพธิ์นะคะแรกนี้นะคะพี่น้องคะแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางตำลาวนะคะ แนวทางจากปู่ร่มโพธิ์ค่ะ พี่น้องอย่าลืมนะคะนำไปพิจารณาเบิ่งค่ะ ทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าค่ะพ่อแม่พี่น้องคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนค่ะสำหรับการรับชมรับฟังนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะคะ ขอขอบคุณขอบคุณแนวทางจากปู่ร่มโพธิ์ค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะพี่น้องคะถ้าบ่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะ เขามาแล้วก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามนะคะพี่น้องคะฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์ค่ะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะพ่อแม่พี่น้องคะเอานำไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะสำหรับแนวทางของปู่ร่มโพธิ์ค่ะ แนวทางตำลาวมื้ออื่นนะคะ พี่น้องคะมาพร้อมกันพอดีบรรจบพ้อกันพอดีเนาะค่ะไปพี่น้องเนาะ ฮ้อนนี่พี่น้องแลง ยามแลงเดี๋ยวก็ยังฮ้อนคือเก่าอยู่ ฝนก็กำลังว่าสิตกนี่ล่ะฮ้องฟ้าฮ้องอยู่นะคะ พี่น้องคะแต่ว่าบ่ทันได้ตกนะคะ พี่น้องคะเอาพี่น้องมีคำถามอันใดนะคะ มีความคิดเห็นเกี่ยวกับคลิปนี้ว่าอย่างไรพ่อพี่น้องอยากให้เบิ่งด้วยติดตามแนวทางของอาจารย์ท่านใดของเซียนท่านใดอย่าลืมนะคะคอมเมนต์นะคะเข้ามาใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะ พี่น้องคะแอดก็สิติดตามให้เนาะพี่น้องเนาะ พ่อแม่พี่น้องคอมเมนต์มานะคะแอดก็จังค่อยสิรู้ว่าพ่อแม่พี่น้อง กำลังติดตามกำลังหาแนวทางของอาจารย์ท่านใดอยู่นะคะมื้ออื่นก็สิมีของหลวงพี่ดีกว่าเดานะคะมื้ออื่นรู้สึกว่าเราสิลงมื้ออื่นนะคะ พี่น้องคะแล้วก็แนวทางของคนมักเลข ก็สิเป็นมื้ออื่นคือกันนะคะ พี่น้องคะมื้ออื่นรัฐบาลกับตำลาวมาพ้อกันพอดีเนาะพี่น้องเนาะ จังใดก็สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เข้ามาเห็นคลิปนี้นะคะ ก็ขอให้มีโชคมีลาภไปนำกันสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเด้อให้ปังๆสุขุสุขคนเลยนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ เอามื้อนี้นะคะก็มีเพียงส่ำนี้ค่ะสำหรับแนวทางจากปู่ร่มโพธิ์ นะคะ พี่น้องแอดก็สิได้ขอตัวลา พ่อพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะ พี่น้องคะเอาไว้พ้อกันใหม่ กับแอนในคลิปหน้านะคะ พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ